คู่ต่อไปครับจอนนี่อยู่ไหนครับ จอนนี่อยู่ไหนครับ จอนนี่จอนนี่ จอนนี่อยู่ไหนครับจอนนี่ จอนนี่ฝรั่งเหรอ Where you come from? South Africa. Oh, you like มวยไทย Ah, you no like เหรอ Why? ชกครั้งที่อะไรครับ ครั้งแรกเหมือนกัน You fight ครั้ง เป็นเหมือนกัน นี่นะครับทั้งคู่นะฮะทั้งครั้งแรกและต่างสัญชาติกันครับ โอเคนะฮะขอบคุณรายการกิจกรรมดีๆครับ The Fight นะฮะชี้หน้าท้าชกนะครับ ชี้หน้ากันหน่อย ชี้หน้า ชี้หน้า ชี้นี้เลย ชี้นี้เลย พร้อมแล้วใส่นวมเลยครับพร้อมแล้วใส่นวมเลยครับ กติกาสากลนะครับ3 นาทีนะไม่มีจดมีจ้องนะต่อยกันเลยขึ้นไปใส่กันให้ยับไปเลย อุ๊บอุ๊บ ต่อยแบบคู่เมื่อกี้เนี่ยคู่เมื่อกี้นี่ต่อยมันมากนะ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปนะเจ็บกับจอร์จอะไรเนี่ย สากลนะครับ เจ็บกับจอร์จครับเจ็บนี่ใครเจ็บเจ็บใส่นวมรอเลยจอร์จอยู่ไหน จอร์จมาใส่นวมรอเลยครับ แล้วก็มดกับคุณต้าเตรียมตัวเลยนะครับแล้วก็ชัยหน้ากับเนมสอยิงเอาครับ พร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้งคนบนเวทีนะครับ3 นาทีครับ3 นาทีแล้วต่อยเลยครับต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย แพ้สนามครับแพ้สนามอยู่ไหนเลย ของนะโอเคครับ ต่อยเลยฮะต่อยเลยครับต่อยเลยครับต่อยเลย ต่อยเลยไม่ต้องไปหยุดแล้วไม่ต้องหายใจแม่แล้วต่อยแม่ไปเลยเอา3 นาทีครับ3 นาที3 นาทีเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมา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 เอาลุยเลยลุยเลยมาเร็วลุยเลย ลุยเลย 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 ลุยเลยลุย ต่อยเลยลุยเลยลุยเลย ไทยแลนด์ไทยแลนด์เอา ไม่จ้องนะไม่จ้องนะต่อยเลยต่อยเลยโอ้ยต่อยเลยต่อยเลย ไม่จดไม่จ้องนะครับ1 นาทีผ่านไปครับไม่จดไม่จ้องนะครับ1 นาทีผ่านไปนะเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเอาลุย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 ชกแล้ว เอาเฮ้ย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 เอายังไงยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ เอาน้อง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 น้องแล้วน้องแล้วน้องแล้ว น้องไหมน้องไหมน้องไหมโอ้ยน้องไหมน้องไหมโอ้ยน้องไหมเอาเร็วเร็วเร็วโอ้ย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  โอ้ยเอาลุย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  ไม่จดไม่จ้องไม่จดไม่จ้องเอาลุยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับแล้ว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  จับแล้ว ขอเสียงปรบมือดังให้กับไทยแลนด์ เอาครับมาครับสุดยอดมากครับ